สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พามาชมนะครับผมนะ ลงปลูกกล้วยกับ กล้วยไข่นะครับผมกับมะพร้าวนะครับ ใช้ระบบน้ำหยดนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างเนาะ นะครับ ประมาณ เนื้อที่ประมาณเกือบ10 ไร่เนาะ ถึงไม่เอ่ย นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับผมนะประมาณ10 ไร่นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็แทรกด้วยฟักทองนะครับผมเนาะ รอดู ว่าจะเป็นไงบ้างเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผม ก็กำลังติดกันเลยนะครับผมเนาะ ดูนะครับต้นเล็กนิดเดียวนะครับ มะพร้าวก็หญ้าหุ้มเลยนะครับ ถ้าน้ำดีเนาะ นะครับ ระบบน้ำหยดนะครับผม กล้วยเริ่มโตกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับบรรยากาศ ในไร่ในสวนยามเย็นนะครับ ติดกับคลองน้ำส่งเนาะได้ยินเสียงน้ำนะ พี่คลองส่งน้ำนะครับผม บรรยากาศเย็นร่มรื่นกันเลยทีเดียวเนาะ ครับ ฟักทองเริ่มโตเลยนะครับผมเนาะ บรรยากาศเงียบเหงานะครับผมเนาะ มาถ่ายเพื่อนๆชมนะครับผม ไม่รู้ว่า ผลผลิตจะเป็นไงบ้างนะลองดูนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับผมเนาะ แต่ก็ทุกต้นติดหมดนะครับผมเนาะ ดูนะครับ มะพร้าวเริ่มโตกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ ดินแห้งแล้งกันเลยทีเดียวเนาะ รอรุ้นกันต่อไปนะครับ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ ครับ ถ้า ตรงไหน แรงส่งน้ำดีน้ำก็จะ ออกเยอะนะครับผมเนาะ เริ่ม โตเจริญเติบโตกันเลยทีเดียวเนาะนะครับทำกลาง กับความแห้งแล้งของอากาศเลยนะครับผมเนาะ พาทุกท่านมาชมเนาะบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับผมเนาะ มะพร้าวต้นนี้งามก็เลยทีเดียวนะครับผมเนาะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบกันนี้นะครับผม อยู่บรรยากาศครับ สวน กล้วยกับมะพร้าวนะครับ แล้วก็ปลูกฟักทองแทรกเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ